สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ Imim Recipe เสนอเมนูผัดกะเพราแซลมอนทอดนะคะ สูตรของเราจะเป็นสูตรพริกแห้งแล้วก็ผัดแห้งๆค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เริ่มจากเนื้อปลาแซลมอนนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ คลุกแป้งแห้งๆทอดค่ะ กระเทียมไทยตัดก้นนะคะ ตำให้เข้ากันกับพริกแห้ง ปริมาณความเผ็ดตามชอบนะคะ เน้นกระเทียมเยอะๆเลย ใบกระเพราล้างและสะเด็ดน้ำให้แห้งกับพริกจินดาแดงซอยนะคะ มาดูขั้นตอนการทอดปลานะคะ เริ่มจากซับน้ำออกจากเนื้อปลาให้แห้งนะคะ แล้วก็เอาไปคลุกในแป้งทอดกรอบค่ะ คลุกให้แป้งเนี่ยเกาะทั่วผิวปลาทุกด้านนะคะ ให้ทั่วๆเลย เมื่อคลุกเสร็จแล้วก็เอามาพักไว้ในจานเลยนะคะ รอทอดค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่ปลาที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยลงไปทอดนะคะ จากนั้นก็จะพลิกด้านปลานะคะ แล้วก็จะทอดจนกระทั่งเนื้อปลาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองทั่วทั้งชิ้นค่ะ สีสวยแล้วค่ะ จากนั้นก็ใช้น้ำมันทอดปลานะคะ ใส่กระทะอีกใบหนึ่ง ตั้งไฟ แล้วก็เอาพริกกับกระเทียมเนี่ยลงไปผัดให้หอมค่ะ เมื่อสีสวยแล้วนะคะ ใส่ใบกระเพรากับพริกจินดาที่เตรียมไว้ลงไปคลุกเลยค่ะ ผักเริ่มสลดแล้วนะคะ เราก็ใส่แซลมอนที่เตรียมไว้เนี่ยลงไปคลุกต่อนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสปรุงรสค่ะ คลุกสักพักนะคะ เติมน้ำมันหอยลงไปค่ะ คลุกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ผัดกะเพราของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ สีสวยน่าทาน ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
That you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ
My love, completely a fool, been waiting for.